เชลซีสนคว้าเดวิดหน้าลีลล์ สิงห์เลิกสนเบนเซม่า ลือเชลซีสนดึงเดวีส์ร่วมทีม สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับมาเช้านี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก็ก่อนจะไปเริ่มผมทำเป็นตอนตอนไว้ให้ข้างล่างนะสามารถกดที่ description ข้างล่างได้เลยสามารถกระโดดไปกระโดดมาดูตอนที่สนใจหรือว่าจะดูจนรวดเดียวจบก็ทำได้เหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาดูนะครับผมเลยดูแล้วยังไม่ได้กด subscribe ให้กันฝากกด subscribe ให้กันด้วยพา Bordinmee ไปหมื่น sub หน่อยอยู่ในมือทุกคนแล้วฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับอ่ะมา ก่อนจะไปเริ่มนะครับผมขอฝากไปด้วยเลยนะครับผมกับอันนี้นะ A Ray of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดติดตามใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับผมและสำหรับใครที่ต้องการจะลงโฆษณากับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าก็ติดต่อไปที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับผมหรือว่าจะทักไปที่แฟนเพจหรืออีเมลก็ได้เหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับมา มาเข้าเรื่องของเรากันเลยแล้วกันนะขอเริ่มกันที่ข่าวของกองหน้าก่อนแล้วกันนะครับผมก็อันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากเทเลฟุตนะครับผมบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีทั้งเชลซีมิลานนะครับผมนาโปลีแล้วก็แอตมาดริดนะกำลังจับตาดูสถานการณ์ของโจนาธานเดวิดนะครับผมกองหน้าจากลิวอย่างใกล้ชิดนะครับผมก็ โจนาธานเดวิดเนี่ยไม่ใช่ไม่เคยเป็นข่าวกับเรานะเคยเป็นข่าวกับเรามาด้วยนะครับผมก่อนที่ตอนนั้นเราจะไปเอาดาโตโฟฟาน่าหรืออะไรมาเงี้ยก็โจนาธานเดวิดเนี่ยก็ เออเป็นกองหน้าชาวแคนาดานะครับผมเกิดที่อเมริกานะเกิดที่บรุกลินนะครับผมแล้วก็เลือกเล่นให้กับแคนาดานะครับผมแล้วก็อายุประมาณยี่สิบสี่ปีนะสูงก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนิดๆนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะมีสื่ออื่นมารายงานเรื่องนี้เพิ่มเติมหรือเปล่านะจะเป็นใครนะครับจะเป็นเดวิดมาร่วมทีมหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นโอลี่วัตกินหรือว่าจะเป็นเอ่อคาลัมวิลสันอะไรต่างๆอ่ะก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับผมก็ยังไม่มีอะไรข่าวมันก็สั้นๆเนาะเดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันว่าพรุ่งนี้จะมี tier อื่นหรืออะไรตอนที่ใกล้ตลาดจะปิดเนี่ยเดี๋ยวจะมีใครเป็นชัดเจนมากขึ้นก็เดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังนะครับ แต่อีกคนนึงนะที่น่าจะเลิกและเลิกสนใจแล้วนะครับผมกับคาริมเบนเซม่านะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากเบนเจคอบนะครับผมบอกว่า ค่าเหนื่อยของคาริมเบนเซม่าเนี่ยทำให้ไม่มีไฟเขียวจากเชลซีนะครับผมที่เซ็นสัญญากับเขาต่อไปนะแล้วฝั่งของอัลอิทิฮัดนะครับผมก็ไม่มีการอนุมัตินะแล้วก็จากกระทรวงกีฬาด้วยนะครับผมเพื่ออนุญาตให้เขาเนี่ยออกไปนะครับออกไปเล่นในยุโรปได้ตอนนี้นะครับผมก็คือเออเชลซีก็ไม่ได้อยากจะซื้อฝั่งของซาอุก็ไม่ได้อยากจะขายไม่ได้อยากจะปล่อยออกมานะครับผมเพราะฉะนั้นก็ เลิกสนกันไปเลิกสนกันไปนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าซัมเมอร์มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแต่ก็ไม่น่าแล้วว่าไม่ถึงตอนนั้นไม่น่าจะมาบรรจบกันแล้วได้นะครับผมเพราะว่าตอนนั้นเราก็อาจจะไปทุ่มซื้อกองหน้าที่เราอยากจะได้จริงจังแล้วเนาะแล้วตอนนี้เนี่ยกองหน้าสำรองที่กองหน้าเหมือนแบบขัดตาทับอะไรประมาณอย่างเงี้ยเออก็อาจจะเป็นตัวอื่นไปแล้วด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นอ้าวรอติดตามมันต่อไปแล้วกันนะของเบนเซม่ากับเชลซีไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วแต่จะไปกับทีมอื่นหรือเปล่าก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะครับ โอเค ส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงข่าวของคอนเนอร์กาลาเกอร์หน่อยนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากสองสื่อนะครับผมเบนเจคอบแล้วก็ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับผมบอกว่าโรมาโน่ก่อนเลยนะบอกว่าสถานการณ์ของกาลาเกอร์เนี่ยยังเป็นเรื่องที่ต้องให้พูดถึงกันนะครับผมแต่ในเวลานี้เนี่ยยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเชลซีเนี่ยจะขายก็ต่อเมื่อได้เงินก้อนโตเท่านั้นนะครับผมโดยสเปอร์แล้วก็แอนช์นะครับผมปอเทโกกูนะบอกว่าต่างก็ชื่นชอบนะครับแต่ยังไม่มีการเจรจาอะไรตอนนี้บางทีนะสเปอร์เนี่ยอาจจะมาคว้าตัวแบบจริงจังเลยนะหลังจากที่ขาย ปี อาร์ เอ็ม อี ฮอยเบียกไปนะครับผมแบบถาวรนะแต่ตอนนี้สถานการณ์ยังเงียบอยู่นะครับผมเบนเจคอบเนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยยังไม่เข้าใกล้ที่จะต่อสัญญาใหม่กับคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับผมซึ่งเจ้าตัวเนี่ยหวังว่าจะได้ค่าเหนื่อยประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยได้แค่ ห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นเองนะแต่ยังไม่แน่ชัดนะครับผมว่าสัญญาจะยาวแค่ไหนแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่าอยากอยู่ตัวของกาลาเกอร์เองเนี่ยอยากอยู่ต่อไปนะครับผมในตลาดนี้โดยเฉพาะเนี่ยการจะมีนัดชิงคาราบาวคัพด้วยรออยู่ข้างหน้าเนี่ยยังไงก็อาจจะอยากอยู่กับทีมต่อไปจนถึงซัมเมอร์ด้วยซ้ำไปนะครับผมก็เดี๋ยวรอดู นะแต่เรื่องของค่าเหนื่อยนี่ก็เพิ่งเพิ่มขึ้นมานะจากเออห้าหมื่นเป็นแสนห้านะครับถ้าได้ถึงแสนห้าขอเพิ่มสามเท่าอ่ะกับฟอร์มตอนนี้ผมก็ทุกคนคิดว่าไงเป็นผมผมก็ให้ได้นะเออแบบถ้าผมเป็นผมเป็นเจ้าของอ่ะผมก็รู้สึกว่าเล่นดีขึ้นเยอะเลยแล้วก็เจอตำแหน่งที่ลงตัวแล้วอย่างเงี้ยเอ้ยภาษาอะไรจะไม่จ่ายเพิ่มวะกับน้องที่แล้วน้องก็ใจก็อยากอยู่กับเราต่อด้วยนะก็อ่ะเดี๋ยวเราดูแล้วกันว่าต่อจะมีการต่อสัญญาเกิดขึ้นหรือเปล่านะสำหรับคอนเนอร์กาลาเกอร์กับเชลซีนะครับ โอเคอ่ะก่อนจะไปที่สามข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปก็ยังอยู่ที่เด็กจากคอปแฮมนะครับผมอย่างเทรเวอร์ชาโลบานะอันนี้เนี่ยรายงานจาก ex West Ham Employee นะครับผมแล้วก็มีฟาบริซิโอโรมาโนด้วยนะครับผม ex West Ham Employee เนี่ยบอกว่ายังไงนะเป็นข่าววงในของ West Ham นะครับผมบอกว่า West Ham เนี่ยยังอาจจะทำเรื่องเซ็นสัญญากับชาโลบานะครับผมซึ่งมีความกังวลนะเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ลงเล่นกับเชลซีเลยมาสักพักแล้วนะแต่ชื่นชอบในความอเนกประสงค์นะครับผมแล้วก็ชาโลบาเนี่ยสามารถลงเล่นตรงแผงหลังได้หมดเลยนะแล้วก็เล่นมิดฟิลด์ตัวรับได้ด้วยนะรวมถึง ส่วนสูง หกจุดสี่ ฟุตนะครับผม หกจุดสี่ ฟุต หก ฟุต สี่ นิ้วเนี่ยลงประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรเนี่ยก็ยังเป็นที่ชื่นชอบนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้ในเชลซีเนี่ยก็ยินดีที่จะปล่อยออกไปอยู่แล้วด้วยเหมือนกันนะครับผมโรมาโน่พูดว่ายังไงต่อโรมาโน่เนี่ยบอกว่าเชลซีพร้อมขายแบบถาวรหรือปล่อยยืมตัวชาโลบานะแต่ก็ขึ้นอยู่กับนักเตะด้วยนะครับผมคิดว่าสถานการณ์ยังเปิดกว้างสำหรับในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนะแต่ในเวลานี้ยังไม่มีใครเข้าใกล้อะไรเลยซึ่งชาโลบาเนี่ยจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะทำยังไงจะตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับตัวเขาเองนะและเชลซีเนี่ยก็พร้อมรับฟังเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันอ่ะถ้าพูดเป็นแบบนี้ก็คือแล้วแต่น้องน้องอยากอยู่ก็อยู่หรือว่าถ้าน้องอยากจะอยากจะย้ายอ่ะก็เดี๋ยวพร้อมขึ้นบัญชีย้ายอะไรก็ว่าไปแล้วก็ตอนนี้มีเวสต์แฮมสนใจอยู่นะด้วยส่วนสูงด้วยแล้วก็ความอเนกประสงค์ในแนวรับด้วยนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะสำหรับอนาคตของเทรเวอร์ชาโลบานะครับ โอเคเอาไปข่าวแนวรับอีกสักตัวหนึ่งนะครับผมกับคนนี้นะอัลฟองโซเดวิสนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นลือไปก่อนตีเป็นลือไปก่อนเป็นรายงานจากไรอันเทเลอร์ของมิลเลอร์นะบอกว่าเชลซีและแมนซิตี้นะครับผมกำลังให้ความสนใจสถานการณ์นะครับผมของอัลฟองโซเดวิสนะครับผมของบาเยิร์นของบาเยิร์นมิวนิกด้วยนะแล้วก็เดวิสเนี่ยมีสัญญากับบาเยิร์นจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะและการเจรจาสัญญาใหม่เนี่ยยังไม่ได้มีเชิงบวกอะไรเลยนะครับผมเข้าใจว่าข้อเสนอล่าสุดที่บาเยิร์นยื่นให้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า ล้านปอนด์ต่อปีนะครับผมค่าเหนื่อยนะก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งเออเท่าดิ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เออ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับผมแต่แหล่งข่าวเนี่ยบอกว่าเดวิสเนี่ยอยากจะได้อยู่ประมาณ สิบเอ็ด ล้านปอนด์ต่อปีเลยนะครับผมก็คือประมาณ สองร้อย เอ้ยโทษที สองแสนสามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับผมซึ่งมันก็มีเป็นช่องว่างที่จะทำให้เอ้ยมีทีมอื่นเนี่ยเข้ามาบรรลุข้อตกลงตรงนี้ได้เหมือนกันนะเขาบอกอย่างก็ตามเนี่ยตอนนี้ชุดข่าวเรอัลมาดริดนะครับผมให้ความสนใจด้วยเหมือนกันนะแล้วก็ระบุว่า เป้าหมายในช่วงซัมเมอร์นะครับผมจะเป็นอัลฟองโซเดวิสนะครับผมแล้วก็คิเลียนเอ็มบัปเป้ด้วยนะเชลซีเนี่ยกำลังหาแบ็กซ้ายคนใหม่ในซัมเมอร์นะครับผมเพื่อมาแข่งกับเบนชิเวลแล้วก็โควิลนะส่วนอนาคตของแมสเซนเนี่ยต้องรอจับตาดูนะว่าหลังจากยืมตัวกับบาเยิร์นมาแล้วจะเอ้ยยืมตัวกับดอร์ทมุนด์มาแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมส่วนคูคูเรย่าเนี่ยอาจจะโดนขายด้วยเหมือนกันนะอันนี้เป็นรายงานจากมิเรอร์สนะครับผมก็ ส่วนสูงก็ดีนะแล้วก็คุณภาพคุณภาพอยู่แล้วอ่ะเออเราเราก็เห็นเขามาตลอดอยู่แล้วนะถ้าถามก็ คือพอมันเป็นสื่อที่มันแบบไม่ได้น่าเชื่อถือขนาดนั้นก็เป็น tier ต่ำนิดนึงอะไรประมาณอย่างเงี้ยไม่ได้ tier สูงมากก็รู้สึกว่าฟังหูไว้หูก่อนรอรอมีแบบเดวิดออนสตีนแมตต์ลอหรือว่าแบบอานิซาคินเซล่าหรือว่าแบบแม้กระทั่งโรมาโนเองมาพูดถึงก็ค่อยฟังกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับข่าวของอัลฟอนโซเดวิสนะครับ โอเคไปทิ้งท้ายกันที่ข่าวของการจับฉลาก เอฟ เอ Cup หน่อยนะเมื่อวานก็มีหลายทีมที่แข่งๆกันไปแล้วนะครับผมก็ของเชลซีเนี่ยก็ในรอบ ห้า นะถ้าชนะแอสตันวิลล่าเข้าไปเนี่ยจะเจองานเบาเลยจะเจอไม่ว่าลีดส์นะครับผมกับไพรมัสนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะจะเป็นใครเชลซีจะเข้าไปได้หรือเปล่าอ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะก่อนจะจากกันไปนะครับผมขอฝากไปด้วยเลยกับ A Ray of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดติดตามใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับโอเคแล้วนั่นนะครับผมก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะอาคิดเห็นยังไงกับข่าววันนี้นะครับผมก็อ่ะใครอยากได้มั่งโจนาธานเดวิดนะครับผมหรือว่าอยากได้ตัวอื่นอ่ะลองแชร์มาดูนะแล้วก็เลิกสนเบนเซม่าแน่ๆแล้วแหละค่าเหนื่อยก็แพงแล้วก็ซาอุก็เขาไม่อยากปล่อยนะครับผมแล้วก็อ้าวเชลซีลือนะลือว่าสนใจอัลฟองโซเดวิสนะครับผมใครอยากได้ก็ลองแชร์มาดูแล้วกันนะที่เห็นเขาคิดเห็นยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไปได้เหมือนเดิมรอคอมเมนต์แล้วตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย